ที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าพื้นที่6 ไร่
ค่ะ
ข้างในมันจะมีสระน้ำอยู่2 ลูก
ค่ะ
อยากทำเกษตรเนี่ย แต่ว่า ทำไม่เป็น <laughs> เนาะคราวนี้ก็เลย อยากให้ทางเกษตรกรหรือว่าผู้ที่แบบว่าทำให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยครับ มาพัฒนาได้โดยที่ว่าผมไม่ได้คิดเก็บค่าเช่าอาจจะเป็นแปลงสาธิตที่ว่าให้เกษตรกรมาทำเพื่อสร้างรายได้อะไรไปสามารถ ทำได้เลยครับ
สวัสดีทักทาย FC เพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชนทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงสายวันนี้แจ๊คตลาดธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมครับมาพบปะเพื่อนๆคุณผู้ชมเนื่องในวันนี้ก็มีเรื่องจะมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆคุณผู้ชม FC ทุกคนทุกท่านให้ได้รับทราบนะครับช่วงสายวันนี้ก็มีอะไรเรื่องเล่าที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆคุณผู้ชม ได้รับชม ไปพร้อมๆกันนะครับผมเนื่องจากว่าวันนี้เป็นข่าวดีมากเลยนะครับเมื่อวานได้มีโอกาสได้เข้าไปในตัวอำเภอนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะร่วมนั่งประชุมกับเพื่อนๆพี่น้องใน กลุ่มโคกหนองนานะครับคุณผู้ชมที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นโชคดีมากเลยแล้วก็หลังจากที่เราจบการประชุมหารือกันเสร็จแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปชมสวนนะครับไปชมพื้นที่หนึ่งนะครับผมที่ ทางเจ้าของพื้นที่นี่คืออยากจะให้ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับ ของที่ดินผืนหนึ่งนะครับ เจ้าของที่ดินที่พูดถึงนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศที่เราไปเยี่ยมชมแปลงเกษตรของท่านผู้นี้กันได้เลยนะครับ
ที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าพื้นที่6 ไร่
ค่ะ
ข้างในมันจะมีสระน้ำอยู่2 ลูก
ค่ะ
อยากทำเกษตรเนี่ย แต่ว่า ทำไม่เป็น <laughs> เนาะแล้วก็เลยว่ากรณีนี้เนี่ยมันจะมีเข้าข่ายในเรื่องของว่าภาษีรกร้าง
บูรณาการนะครับ
ค่ะ
ครับก็เลยว่าผมอยากว่า ให้คนเคยมาเช่าปลูกมันปลูกกล้วย ปลูกอ้อยครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาจะ ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ง่ายเพราะว่าทางมันเล็ก
แค่ อืม
ทางมันแคบ เขาก็เลยแบบว่าการสัญจรอะไรเขามันยากเพราะรถเขามันยาว คราวนี้ก็เลย อยากให้ทางเกษตรกรหรือว่าผู้ที่แบบว่าทำให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยครับ มาพัฒนาได้โดยที่ว่าผมไม่ได้คิดเก็บค่าเช่าอาจจะเป็นแปลงสาธิตที่ว่าให้เกษตรกรมาทำเพื่อสร้างรายได้อะไรไปสามารถ ทำได้เลยครับ ก็ตรงนี้ก็ให้ทางพี่น้อยเนาะก็ ประเมินดูว่า จะทำอะไรได้บ้างแบบไหนคือจริงๆนะผมมันมีหลายแปลงอยู่ แต่ว่าอีกแปลงหนึ่งก็คือเขาทำปลูกอ้อย ก็เลยไม่มีปัญหา เพราะหนึ่งในเรื่องกับการ เลี่ยงเกี่ยวกับเรื่องการ ที่ดิน รกร้างนะครับ คือถ้าไม่ทำเนี่ยเราโดนภาษีเทศบาลแล้วมันก็เป็นภาษีขั้นบันไดขั้นบันไดรู้กัน ก็เลยว่าถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์
ที่มัน
ที่ ค่าเช่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดหรอก ครับจะเป็นสามารถทำไปได้เลย
ขอพูดตรงนี้ถึงว่า จริงๆที่เราได้มาวันนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วล่ะ ถ้าคุณมีจิตใจที่จะให้มาทำเพราะที่เราทำเนี่ย มันเป็นเรื่องของการส่งเสริม มันเป็นการที่ให้และต่อยอดให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเรียนรู้ แล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของ กุฉินารายณ์เราในเรื่อง ต้นแบบของโคกหนองนาด้วย ในการที่จะ ปลูกขมิ้นปลูกอ้อยปลูกอะไรที่มันเป็นราคาเป็นการ ให้พี่น้องเรามีส่วนร่วม
ครับก็
มันต่อยอดไป
ใช่
ในส่วนรวมก็เป็น ของระดับของ อำเภอเรา ผมเชื่อได้ว่าอีกสักหน่อย อำเภอกุฉินารายณ์
อะไรเนาะมาดู
อาจจะเป็นจังหวัด และมันเป็นต้นแบบที่เขามาศึกษามาดูว่านี่นะพี่น้องพวกน้องนาเขามาปลูกมาทำไว้อยากปลูกอะไรอยากเพื่ออะไรก็เอามา มันก็จะมีรายได้ของพี่น้อง ซึ่งมันก็กระจายไปทั่วเลย
เพราะว่าที่ตรงนี้แต่ก่อนผมก็แค่ว่าเคยแบบว่าปลูกหญ้าเลี้ยงวัว
นักเรียนนักศึกษามาดูมาเป็นศูนย์เรียนรู้ นะว่าเราอาจจะต้องสะสมพันธุ์พืชต่างๆที่มันหายาก แล้วก็มีป้ายติดป้ายให้เด็กนักเรียนนักศึกษา ลูกหลาน
โซนนี้สวนสมุนไพรโซนนี้ทำอะไรอะไร
เลขาก็ได้มีที่เก็บผักไม่ต้องไปไกล
ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องมา
ได้ครับ
เขาก็ต้องคิดถึงว่าเอาใครเป็นเจ้าของ
ก็จะได้โชว์ตรงนี้
มันก็จะโชว์ตรงนี้เป็นแปลงที่
อยู่ในตัวเมือง
อันนี้เขต
ชื่อเจ้าของที่
หมู่
เพื่อเป็นบุญกุศล
หมู่15ประธานชุมชนเขตตู้บอก
ประธานชุมชนผีอิดด้วยนี่
ผีอิดบอก
แล้วนี่ผีอิดเป็นประธานชุมชนหมู่15
ตู้วรชินาเนี่ยอยู่
ตู้น้ำหมู่13
หมู่13อันนี้พ่อเฒ่าผม
อันนั้นหมู่13เป็นประธานหมู่13อันนี้หมู่15
อันนี้
เป็นเอกนาใช่เอกนา
เราจะได้พูดได้ว่าเวลาว่า
คนจะแปลงปลูกอ้อยข้างหน้าเหรอ
สาธิตของเราเนาะของเรา
แปลงข้างหน้าที่ปลูกอ้อยน่ะแล้วที่เป็นซอยเข้าไปนั่นเหรอ
ครับบางทีพันธุ์อะไรที่เราวางมีก็เอาลงไปนี่เลย ที่ อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมอยากให้พี่เขาไม่ได้เก่งเรื่องเกษตรเนาะแต่ก็การออกแบบพื้นที่ไหมเรามีพี่เขาอาจจะดูแลเรื่อง พวกออกแบบทรัพยากรเรื่องน้ำสิ่งแวดล้อมนะพี่ชวนมาทำโคกหนองนาพวกผมทำโคกหนองนาอยู่แล้วโคกหนองนาก็ถอดออกจากเกษตรทฤษฎีใหม่แหละก็เพื่อให้พื้นที่เราใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ ตอนนี้มันน้ำเยอะไหมพี่สองบ่อนี้ได้เยอะไหมเราไปดูดีกว่าครับ
น้ำแห้งไหม
ระวัง
ไปดูว่า
ท้ายที่สุดนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิก ท่านใดที่เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนา อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเห็นไหมครับว่าเจ้าของ พื้นที่ ที่ให้เรา เข้าไปใช้ประโยชน์ ขับเคลื่อนโดยวิสาหกิจชุมชน เพื่อที่จะมาบริหารจัดการในที่แปลงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในลำดับต่อไปทางคณะกรรมการ วิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาก็จะมีโอกาสได้ นั่งประชุมพูดคุยหารือกันนะครับผมในเรื่องของ การบริหารจัดการต้องเริ่มต้นจากตรงไหนอะไรยังไงในเมื่อคือเจ้าของพื้นที่ที่ดินให้พื้นที่ที่ดินให้เรามาบริหารจัดการแล้วก็เราก็คือขั้นตอนต่อไปก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ที่จะมาบริหารจัดการให้เกิด คุณค่าให้มากที่สุดแล้วก็เพื่อที่จะเป็น ฐานการเรียนรู้เพื่อจะได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชนในอำเภอกุฉินารายณ์อีกต่อไป และก็มีประโยชน์มากมายสำหรับพี่น้องชุมชนที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันใน จุดตรงนี้คือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใน ใจกลางเมืองเลยนะครับคุณผู้ชม ในนามของ แจ๊คตลาดธรรมชาติก็คือจะเป็นทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์และก็สื่อให้กับ วิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้กับช่องแจ๊ค ตลาดธรรมชาติ และก็ขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนา อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ